สวัสดีครับ อันนี้ เอ่อ เราอบ ไอตัวสดิ้งกับตัวจิ้งหรีดนะครับ เป็นระยะเวลา ห้า ชั่วโมงแล้วนะครับ เจ็ดสิบ องศา มันเครื่องก็ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตอนนี้เราเอาตัวสดิ้งนะครับ ถาดละ หนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ ห้าถาดนะครับ เราก็เอามา แต่น้ำหนักดูจากลักษณะแล้วนะครับ ตัวสดิ้งตัวนี้นะครับ น้ำหนักก็จะค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ ก็จะมีความมันนะครับ มันน่าความมันนี่เกิดจากตัวน้ำมันในในตัวจิ้งหรีดในตัวสดิ้งนะครับ อันนี้เราก็ทำการเอาออก ถุง นะครับ ก่อนที่เรา จะไป อบแห้งแล้วก็บดรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไล่ความชื้นก่อนบดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสดิ้งนะครับ พอหลังจากที่เราเอามาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะบรรจุใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อ ที่จะเตรียมนะครับ เตรียม เตรียม เราต้องไปเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ในการที่เราจะบดอีกครั้งหนึ่งแต่เราก็จะพักเอาไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะทำการบด เรา ก็จะนำมาอบแห้งนะครับ อีกหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วเรา ถึง จะได้รู้ว่าไอ้ตัวสดิ้งเนี่ยเหลือจริงๆแล้วอยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น จิ้งหรีดนะครับ เป็นจิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็น้ำหนักสดมันก็จะอยู่ที่ห้ากิโลเนาะห้ากิโล แล้วก็มีอยู่ห้าถาดเหมือนกัน แต่ ลักษณะของเนื้อจิ้งหรีดที่เราอบแห้งมาเนี่ยครับ มันก็จะมีความมันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าจิ้งหรีดน่าจะมีน้ำหนักมากกว่า เพราะว่าจิ้งหรีดหนึ่งตัวมันใหญ่สองจิ้งหรีดตัวที่มันมีไข่เนี่ยมันก็จะมี ความมันมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น นี้เราก็ต้องเอามารวบนะครับ แล้วเดี๋ยวพอหลังจากที่เราเอาออกจากถาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาจุใส่ถุงนะครับ แล้วเราก็จะไปขึ้นตาชั่งชั่งอีกครั้งหนึ่ง ครับว่า น้ำหนักของจิ้งหรีดเนี่ยมันเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ พอหลังจากที่เอามาหมดแล้วเนี่ย เราก็ตักใส่ถุงไว้ก่อน นะครับ ตักใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คเช็คน้ำหนักว่า ห้ากิโลสดมันจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็ใช้ถาดปรับ เศษเศษที่เหลือเราก็เท เทใส่ถุง ครับ เราใช้วิธีการ อบความร้อนเนี่ยมันก็เหมือนกับ คล้ายๆกับลักษณะการทอดไปในตัวเนาะ น้ำมันที่มัน เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดจากน้ำมันในตัวจิ้งหรีดนะครับไขมันจากในจิ้งหรีด มันออกมาก็ทำให้ตัวมันมีความมัน ต้องไปดูว่าความมันตรงนี้มันมีปัญหากับเครื่อง เครื่องเครื่องปั่นหรือเครื่องบดแห้งไหมนะครับ แต่ถ้าเครื่องเครื่องบดที่เป็นสองแขนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับมันก็จะโม่ไปได้ แต่มันจะมีความช้ามากกว่ากับเครื่องที่เราใช้เครื่อง เครื่องปั่นละเอียดทีเดียวนะครับ อ่า นี่เราก็ได้ตัวสะดิ่งมาหนึ่งถุง อันนี้เรามาชั่งน้ำหนักนะครับเห็นไหมครับน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้าศูนย์ นะครับจากสะดิ่งสดห้ากิโลนะครับมันก็จะเหลืออยู่ หนึ่งจุดห้าห้าศูนย์ นะครับส่วนจิ้งหรีดนะครับห้ากิโลสดเนี่ยจะเหลืออยู่ หนึ่งจุดแปดสี่ศูนย์ นะครับอันนี้ก็เป็นน้ำหนักที่เรายังไม่ได้ปั่นนะครับเพราะว่า